สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะค่ะ มาเด้อจ้ามื้อนี้
ตำบักหุ่งครับบัดที่นี่
มื้อนี้มากินตำบักหุ่งค่ะตำซั่ว ตำซั่วข้าวปุ้น
ตำซั่วข้าวปุ้นครับ
คิดอยากมาจ้าเมื่อยงานคิดอยากก็เลยพากันตำตำกิน ลุยเลยลงมือเลยนะจ๊ะ
บ่ไหวครับ
กินกับฮอทดอกกับอัน ปูอัดนะซื้อปูอัดมา มาเด้อจ้ามาเด้อ ตำบ่เผ็ดปานใดดอกจ้าพอดี
อืม ยั่วๆครับ
อืมแครอทหวาน
อืม
แลดิด แลดิดหน่อย <laughs>
ผักกาดบ้านเฮานี่ล่ะ รสชาติคล้ายๆกัน
อืม อืม กรอบกินเบิ่งกันนะ หวานบ่ กัดแห้งเลย <laughs> อืมกินแห้ง
กินฉุน
อืม ฉุนแต่บ่เผ็ดแม่นบ่
อืม
แม่นบ่ผักใส่ซ้อน หืม
อืม
ผักขา
บ่มีดสับ
มันซั่นละ
เป็นชิ้นลง
ยาวๆต้องใส่มือจั่งซี้เนาะจ้ะจั่งแซ่บ บ่คือเด้อใส่ช้อน <laughs>
แซ่บอยู่ครับตำให้เผ็ดตำส้ม
ชิมเบิ่งกัน แลดิดหน่อย ฉุน
กรอบมากเลย แครอทกรอบมาก
ทั้งกรอบทั้งหวาน ตำบักหุ่งต้องผักหลายๆเนาะลาวใส่ลาวใส่
แม่น
นี่ก็นะ
อืมผักขา
บ่มีรสชาติ บ่เห็นหวาน เนื้อแดงมากินมันกันนะหวานบ่ กัดมันกันนะหวานบ่ อันใดหวานกว่า เนื้อแดงเหรอ เฮ็ดงานเมื่อยๆจ้ะคืออยากตำบักหุ่ง
ซั่วข้าวปุ้นครับ
อืม ว่าบ่เผ็ดกับเผ็ดอยู่ตัวนี้
ส้มตำยำมะแรงครับ
หมุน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  ลองเบิ่งกันนะ
มาเด้อพี่น้องเด้อสุขุทุกคน ตำซั่วน้ำกันครับ
โอ้โอ้ เผ็ดละ อืม เอาสตอมาใส่น้ำเลยว่า
สุดยอดเลย
อืม
อืมว่างเหมือนกัน
เนื้อหมักเจ้า
ยินอยู่อืม
เนื้อแห้งเหลือแต่เที่ยง
หมูละครับครับ เนี่ยอันนี้กรอบดี
แครอททั้งกรอบทั้งหวาน
อืมแค่รัดกรอบ
ใส่ตู้เย็นไว้เย็นๆแห้งกรอบ กินแทนมาใหม่แล้วเลยเหรอ
อืม
เริ่มเผ็ดละ อ้าย
อืม
กินเพิ่มเนาะแครอท มาเด้อมาเด้อจ้ะ น่าแซ่บ
ตำหุ่งเราข้ามครับ <coughs>
โอ้คำใหญ่เนี่ย
เอาเลย
<laughs>
ผักหลายพี่น้องเลือกกินเอา เจ้าจะกินผักหยัง
ส้มตำกับผักขาหนึ่งแล้ว
อืม กับสตอเนาะ
อืม ปูอาดหวานดี
อืม
นี่มากินฮอทดอก โอ้ย ครับ ต้องแทนเพื่อเพชรละบ้าง บ่แดงแต่เผ็ด
ซีซาร์ครับ
บ่เผ็ดกับบ่แซ่บ
อืม
สะใจ อืม เมี่ยงตำบักหุ่ง <laughs> อืมแซ่บ สะอ่อนผัก
ซีซาร์เลย สุดยอด
เหงื่อแตกเหงื่อแตน ฮอทดอก มากกว่า เอามือคุยหลายก็แสบมือเนาะ มือบาง อืม หวาน
อืม
มันแล้วแต่หน่วยตัวนี้ แล้วแต่หัวมัน อันนั้นขม <laughs> รับรองว่าขม มาเด้อ มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยาก
อ๋อเผ็ดแล้วบ่ครับบัดที่นี่ ปากโปแล้วบัดนี้
อืม เอาฮอทดอกใส่จังบ่เผ็ด อืมกินกับแครอทหวานเลยอ่ะ
แค่รสหวาน หวานกรอบ
นี่ละนั่งกินเลนเมื่อเป็นหัว ล้างแช่ตู้เย็นเย็นๆกินเลน
โอ้สุดยอด
อืม ครับ คำสั่งลาพี่น้องด้วยจ้ะ คำสั่งลาคำใหญ่ๆกันนะ
อืมเอาเอาเลย
คำสั่งลา
เผ็ดครับเผ็ด
เพื่อพี่เพื่อน้องนะจ๊ะ <laughs> คำสั่งลา อืม
ครับ
แซ่บ ลามัน
ครับ ทำนี่แหละเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่เข้ามารับชมคลิป
<laughs> เฟซบ่
หรรษา Official ครับ
จ้าก็อย่าลืมนะคะฝากฝากนะแม่ฝากกดแชร์กดไลค์กด
ฝาก
ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้นำเด้อจ้า อันคลิปต่อไปเป็นคลิปหยังก็หาติดตามเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ